เออสองพ่อลูกเขาเดินกันมาตอนนี้นะฮะเราสามดอกนะครับอยู่ในงานตักบาตรเทโววัดพุทธบาทเขาทรายนะครับนะฮะตอนนี้คิดว่าอ่าพระคงจะเดินลงมาจากเขาแล้วนะครับ อ่าปีนี้เรานะไม่ได้ไปอยู่นะฮะไม่ไม่ได้ไปอยู่ที่หน้า อ่าตรงที่เขาตักกันนะครับเพราะว่าก็อยู่มาหลายสิบปีแล้วนะจะเลี่ยนแล้วนะฮะนะปล่อยให้คนอื่นเขามีโอกาสบ้างได้เห็นอย่างใกล้ชิดนะครับนะอ่ะตอนนี้นะฮะ เรานะครับพักกันอยู่ที่ มุมหนึ่งของลานวัดพระพุทธบาทเขาทรายนะครับ นะอีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยอีกสักพักหนึ่งนะฮะจะมีคนมากมายนะครับแถวนี้นะครับนี่เลยนี่เลยนะฮะ นี่เลย <laughs> นี่เลยนะฮะนี่เลยอ่ะตอนนี้ถ้าดอกรักขอเก็บภาพก่อนนะครับนะวันนี้ปวดขานะฮะเมื่อคืนนี้มาเก็บภาพ อ่า อ่า <laughs> แสงสีเสียงนะครับเมื่อเมื่อคืนนี้นะฮะยืนปวดขาแทบจะทนไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าคือ สัญญา สัญชาตญาณของช่างภาพนะครับอยากจะเก็บ มุมภาพสวยๆนะครับก็เลยทนเอานะฮะเมื่อคืน <laughs> นะฮะตอนนี้นะฮะอันนี้เป็นในบริเวณวัดนะครับเดี๋ยวดอกรักจะพาเพื่อนๆไปชมอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้ดอกรักขอขอเก็บภาพช่วงระหว่างที่ อีกมุมหนึ่งมุมของโรงเรียนนะครับหลังโรงเรียนนะฮะเขาจะเดินเข้ามาช่วงนี้กันถ้าหากเขาเป็นด้านหน้านะครับถ้าหากเขาเป็นด้านหน้า ผู้คนจะเยอะนะรถลาก็จะเยอะนะฮะจะเป็นอุปสรรคนะในการที่เข้ามาในวัดนะฮะก็เลย หลายๆท่านนะฮะหลายๆคนนะฮะก็เลยใช้ทางลัดนะครับคือด้านหลังทางโรงเรียนนะครับเข้ามานะฮะนะฮะ อันนี้ดอกรักอยู่ตรงนี้นะครับ